สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน เป็นไงครับใช้ชีวิตช่วงตรุษเกาหลีเป็นไงบ้างครับ เมื่อตอนเราเด็กๆ ต้องถึงช่วงเทศกาลแบบตรุษเกาหลีก่อนถึงจะได้กินอาหารดีๆได้กินซุปต๊อกได้กินต๊อกแล้วก็ซอสบิมถึงจะได้เสื้อใหม่ถุงเท้าใหม่ใส่กันในวันตรุษ ตอนเด็กๆใครๆก็ต่างรอคอยช่วงเทศกาลแต่เดี๋ยวนี้อยากกินเมื่อไหร่ก็ซื้อกินได้ ทั้งต๊อกทั้งสาหร่ายหรือซุปต๊อก แม้ว่ามันจะไม่ใช่อาหารที่แปลกใหม่หรือพิเศษอะไร แต่ซุปต๊อกหรือต๊อกที่เราได้นั่งกินกับครอบครัว ก็จะอร่อยกว่ามากนะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือหัวข้อความเป็นผู้นำคือการสื่อสาร คำว่าความเป็นผู้นำหรือ leadership เนี่ยถูกใช้ในสังคมเป็นอย่างมาก ยิ่งในสังคมที่วุ่นวายมากปัญหาแบบนี้ยิ่งทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของความเป็นผู้นำมากขึ้นครับ ในประเทศอเมริกาเขาเห็นความสำคัญของความเป็นผู้นำมากๆ เวลาคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะ Ivy League แม้จะได้เกรด A หมดตอนเรียนมัธยม หรือได้คะแนน Z คะแนนสอบเข้าเต็ม ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับหมดนะครับ แน่นอนว่าเด็กต้องทำเกรดหรือคะแนนสอบเข้าให้ถึงเกณฑ์นะครับ แต่เขาไม่ได้ดูแค่นั้นครับ เขาจะดูไปถึงความเป็นผู้นำด้วยครับ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็เหมือนกันไม่ได้คัดเด็กจากคะแนนอย่างเดียว คนที่ได้เกรด A หมดแต่ไม่ผ่านก็มีครับแน่นอนว่าได้คะแนนสอบเข้าเต็มด้วยแต่บางคนถูกเลือกแม้จะคะแนนไม่ดีเท่าคนอื่น เจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยกล่าวไว้ว่า มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดจะไม่รับเด็กที่คิดถึงแต่ตัวเอง แต่จะรับเด็กที่จะทำงานเพื่ออเมริกาและโลก ด้วยแนวคิดของมหาวิทยาลัย ที่มีผลต่อการเป็นไปของอเมริกา อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่แบบทุกวันนี้ เหมือนกันครับในสังคมเกาหลีเราความเป็นผู้นำก็มีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งหน้าที่สำคัญของความเป็นผู้นำก็คือการตัดสินใจ decision making ตอนนี้การพัฒนาทางคอมพิวเตอร์ และการเกิดโมเดลทางคณิตศาสตร์ การตัดสินใจที่แม่นยำจึงเป็นไปได้ในปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ตามความสำคัญของความเป็นผู้นำนั้น นอกจากจะไม่ลดลงแล้วยังมีความสำคัญมากกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าการพัฒนาทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจยิ่งทำให้สังคมวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่สังคมเริ่มซับซ้อนวุ่นวายขึ้น ปัญหาเชิงคุณภาพที่ไม่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัญหาด้านคุณภาพมีเยอะมากๆครับ Qualitative problem เนื่องจากปัญหาเชิงคุณภาพมากขึ้น ซึ่งปัญหาเชิงคุณภาพไม่สามารถใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ในการแก้ได้ ดังนั้น ความเป็นผู้นำหรือความสำคัญของผู้นำจึงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วความเป็นผู้นำคืออะไรสรุปง่ายๆก็คือ กระบวนการที่ผู้นำสื่อสารกับผู้ตามสมาชิกหรือถ้าใน Atomy ก็คือ partner สื่อสารส่งรับระหว่างกัน เกิดปฏิสัมพันธ์และส่งอิทธิพลต่อกัน เพื่อการทำให้เป้าหมายขององค์กรสำเร็จ อันนี้คือความเป็นผู้นำ การที่ผู้นำแสดงออกถึงความเป็นผู้นำหมายความว่ายังไง หมายถึงการสร้างอิทธิพลบางอย่างให้กับสมาชิกหรือ partner ถ้าเราไม่มีอิทธิพลอะไรเลย ต่อให้ตำแหน่งเป็นผู้นำแต่ก็ไม่ใช่เป็นผู้นำที่แท้จริง Influence อิทธิพล การสร้างอิทธิพลให้ที่นี้คืออะไร คือการที่เรามีอิทธิพลกับความคิด ค่านิยม เป้าหมายทัศนคติความตั้งใจของ partner โน้มน้าวพวกเขา ให้เปลี่ยนไปตามแนวทางที่ผู้นำต้องการ แล้วความเป็นผู้นำนั้นแกนหลักของการสร้างอิทธิพลหรือการโน้มน้าวใจสมาชิกได้ คือการสื่อสารครับ ปัจจัยที่ใช้แสดงความเป็นผู้นำมีอะไรบ้างนั้น มีเยอะมากครับ จากงานวิจัยมีหลายข้อมากๆ อย่างเช่น ความรู้กำลัง จริยธรรม ความจริงใจ ความเสมอต้นเสมอปลาย ความมานะ แม้จะพูดแบบนี้ แต่คำตอบมันเยอะมากตอบไม่หมด ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสาร หมายความว่าถ้าเราไม่สื่อสารกับผู้ตามยังไงก็ไม่สามารถส่งอิทธิพลต่อผู้ตามได้เลยทำไมครับ เพราะผู้ตามจะไม่เปิดรับครับ มีคำคมดังที่เกี่ยวกับสื่อสารคำหนึ่ง คำนี้ดังมาก จากบันทึกดงอาอิโบของหมอโฮจุนครับ ในบันทึกการแพทย์ดงอาอิโบเขียนไว้เกี่ยวกับโรคต่างๆว่า ธงจึกภูธง ภูธงจึก ธงมีคำว่าธงเหมือนกัน ธงในท่อนแรกแปลว่าการไหลเวียนในร่างกาย ธงจึกแปลว่าถ้าไหลเวียนได้ภูธง ธงตัวหลังนี้แปลว่าเจ็บป่วยนะครับ รวมแล้วแปลว่าถ้าไหลเวียนได้จะไม่เจ็บ ภูธงจึกธง ถ้าไหลเวียนไปไม่ได้จะเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนก็ตามเลือดจะต้องไหลเวียนดี ทั้งพลังในร่างกายหรือน้ำเหลืองก็ต้องไหลเวียนดี อาหารก็ต้องไหลเข้าไปในหลอดอาหารให้ดี ไหลขับถ่ายออกให้ดีสรุปคือทุกอย่างต้องไหลผ่านได้ดี ถ้าไหลไปได้มันจะไม่เจ็บครับ แต่ภูทงจึกธงถ้าไหลต่อไปไม่ได้จะเจ็บครับ ยังไงก็เจ็บครับทำไมไหลลื่นในองค์กรก็เหมือนกัน ข้อมูลต้องไหลไปอย่างทั่วถึง ความรู้ถูกส่งต่อไหลเวียนกันอย่างดี ใจส่งถึงใจกันได้ไม่ติดขัดองค์กรถึงจะไม่เจ็บ ถ้าองค์กรเราไม่ลื่นไหลยังไงก็เจ็บครับ ประเทศชาติก็เหมือนกันถ้าไม่ไหลลื่นเจ็บแน่นอน ดังนั้นการสื่อสาร คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้องค์กรแข็งแรงครับ ถ้าเราสื่อสารทำไมต้องบอกให้สื่อสารด้วย เหมือนกับที่ผมบรรยายในวันเดย์ภูธงหรือการไม่ลื่นไหลขององค์กร เกิดจากการขับเคลื่อนองค์กรด้วยปัญญาแห่งบุคคลของคนใดคนหนึ่งพอข้อมูลหรือความรู้ไม่ถูกส่งต่อ มันก็เหมือนการใช้ความสามารถของคนคนเดียวขับเคลื่อนองค์กร การสื่อสารคือปัญญาแห่งหมู่คณะ Collective Intelligence เป็นการใช้ปัญญาแห่งหมู่คณะขับเคลื่อนองค์กร แต่จากการค้นคว้าของนักวิจัยพบว่า ไม่มีปัญญาแห่งบุคคลไหนสามารถสู้ปัญญาแห่งหมู่คณะได้ เหมือนสุภาษิตที่ว่า ช่างรองเท้าหนัง3คนชนะขงเบ้งได้ แล้วขงเบ้งก็ลงคำสั่งแบบนั้นจริงๆครับ ขงเบ้งเป็นกำลังสำคัญของเมืองเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีแต่เขาพูดเองว่าคำพูดหรือการตัดสินใจของเขาไม่สามารถการันตีว่าถูกเสมอไป เวลาส่งสารไปให้กับเหล่าลูกน้องเขาจะให้แต่ละคนยื่นความคิดเห็นมา ขงเบ้งบุคคลที่มีความสามารถมากมายขนาดนี้ และข้าบริวารเขาก็เสนอความคิดเห็นจริงๆว่าทำแบบนี้เป็นไงทำแบบนั้นเป็นไง ทำให้ข้าราชการคนอื่นกลัวขงเบ้งมากเลยสุดท้ายขงเบ้งก็ถูกเรียกได้รับการชื่นชมนะครับ ได้รับรางวัลใหญ่และถูกยกให้เป็นข้าราชการตัวอย่าง ขงเบ้งเป็นคนฉลาดจริงๆ เพราะเขารู้ปัญญาแห่งหมู่คณะเหนือกว่าปัญญาแห่งบุคคล คนด้านบน เข้าไปตามห้องลูกน้องคุยกับลูกน้องทีละคนทีละคนอันนี้ไม่ใช่การสื่อสารไม่ใช่การสื่อสาร แต่เราต้องฟังเรื่องราวของอีกฝ่ายด้วย มีนักวิชาการจำนวนมาก และ CEO ที่ประสบความสำเร็จพูดเอาไว้ว่า ให้ฟัง2 ใน 3และพูดแค่1 ใน 3เท่านั้น บริษัทแบบนี้ยังไงก็ไปได้ด้วยดีครับไปได้ด้วยดีเลยครับเหมือนกับแจ็คเวลส์ การพูดอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ไม่ใช่การสื่อสารนะครับ อันนั้นคือการออกคำสั่งฝ่ายเดียว การสื่อสารนั้นยังไงก็ต้องเป็นแบบ two way อย่างน้อยต้องเกิดเป็นการสื่อสารสองฝ่าย two way communication ถ้าให้ดีกว่านี้ต้องเป็นการสื่อสารหลายฝ่าย multilateral communication ครับ สื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนเยอะๆ รวมถึงการสื่อสารระหว่างผู้ตามด้วยกัน การเกิดการสื่อสารแบบหลายฝ่ายแบบนี้คือการสื่อสารที่แท้จริงครับ หลังจากเกิด IMF มีหลายธุรกิจที่เข้าร่วม Workout เป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ เมื่อธุรกิจเข้าร่วม Workout แล้วถูกเปลี่ยน CEO ใหม่ ซึ่งหลายธุรกิจกำลังจะล้มละลายอยู่แล้วพอเปลี่ยน CEO ใหม่ ได้เกิดใหม่เป็นธุรกิจชั้นนำเลยนะครับ หลายธุรกิจจากล้มละลายกลายเป็นธุรกิจชั้นนำได้ เมื่อมาดูกระบวนการเปลี่ยนของเขา สิ่งที่ CEO ใหม่ทำเพื่อฟื้นฟูธุรกิจที่ล้มละลายข้อแรกคือการสื่อสารครับ ธุรกิจนะครับ พนักงานที่เข้างานในปีเดียวกัน จะเกิดการแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งครับ เพราะโครงสร้างองค์กรเป็นแบบพีระมิด ดังนั้นจะเลื่อนขั้นได้แต่ละคนต้องถือข้อมูลหรือเคล็ดลับเด็ดเฉพาะตัว ต้องมีข้อมูลความรู้ ดังนั้น พนักงานแต่ละคนทุกคน จึงไม่แชร์ข้อมูลหรือความรู้กับคนอื่นเลยครับ ถ้าฉันรู้คนเดียวฉันจะได้เหนือคนอื่น ถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง CEO ใหม่รู้ตรงนั้นครับ ดังนั้น ข้อมูลและความรู้หากเรามาแชร์กันจะเพิ่มเป็นทวีคูณหลายเท่าตัวเลย แต่ไม่มีใครแชร์เลยเก็บไว้คนเดียว เขาจึงสร้างอินทราเน็ตเริ่มจาก CEO ผู้นำคนใหม่ ก็เริ่มเอาข้อมูลที่เขามีทั้งหมด หรือข้อมูลของบริษัททั้งหมดเอามาแชร์ในอินทราเน็ตและบอกให้พนักงานแชร์ความรู้ของตัวเองออกมาด้วยนะครับ สื่อสารกันอย่างต่อเนื่องแลกเปลี่ยนความรู้กันผ่านกระบวนการนี้ทำให้หลายบริษัทฟื้นตัวกลับมาได้ครับ ทุกคน ความเป็นผู้นำคือการสื่อสารผมได้พูดให้ฟังแล้วนะครับ ถ้าไม่เกิดการสื่อสารจะไม่ก่อให้เกิดความเป็นผู้นำถ้างั้น ถ้าจะให้เกิดการสื่อสารระหว่างผู้นำและผู้ตาม ผู้นำจะต้องมีความรู้และอุปนิสัยที่เหนือกว่าผู้ตามครับ ถ้าอย่างนั้น ปัญหาก็คือ เขาบอกว่าการสื่อสารขึ้นอยู่กับคนที่แข็งแรงหรือมีอำนาจกว่า สมมติว่าหัวหน้าฝ่ายเดินไปหาประธานบอกว่ามาคุยกันหน่อย อันนี้การสื่อสารไม่เกิด การสื่อสารเกิดขึ้นเมื่อคนที่อยู่สูงกว่าหรือคนที่แข็งแรงกว่าสื่อสารด้วยครับ และการสื่อสารนั้น จะมีผลมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้ตามหรือ partner เปิดรับไหม ถ้าอย่างนั้นเราจะทำให้พวกเขาเปิดใจรับได้ยังไง อันนี้ผู้นำจะต้องมีหลายๆ อย่างที่อยู่เหนือกว่าผู้ตามนะครับ ถ้าเราไม่เหนือเขาเขาไม่รับฟังครับ มีท่านหนึ่งชื่อราฟ วอลโด เอเมอร์สัน ผมเคยยกตัวอย่างอยู่ครับ เขาเป็นผู้บุกเบิกเกี่ยวกับศาสตร์วิชาด้านปรัชญา เช่นการปฏิบัตินิยม ปัจเจกนิยม การเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยพื้นฐานเหล่านี้ เอเมอร์สันได้พูดถึงหัวหน้างานไว้ครับ มีคำหนึ่งที่เขาเคยพูดไว้ครับ ถ้าคุณจะดึงผมขึ้นไป คุณก็ต้องอยู่ในที่ที่เหนือกว่าผม นี่คือคำคมชื่อดังเลยนะครับ ถ้าผู้นำจะนำ partner ขึ้นไป ผู้นำก็จะต้องอยู่สูงกว่า partner ด้วยนะครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าจะดึงเขาขึ้นไปได้ยังไง พูดอีกครั้งก็คือ ถ้าผู้นำจะทำให้ผู้ตามเดินตามเนี่ย ผู้นำจะต้องอยู่เหนือกว่าผู้ตาม ซึ่งนั่นก็มีสองข้อ ข้อแรกคือความรู้ อีกข้อคือนิสัย อุปนิสัยนั่นเองนะครับ รู้ก็ไม่เยอะและนิสัยก็ไม่ได้น่านับถือเท่าไหร่ ก็แค่บังเอิญอยู่ในตำแหน่งสูงกว่า ไม่มีใครเชื่อฟังคนแบบนี้ครับ ตรงนี้คำว่าต้องมีความรู้เยอะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องจบมหาลัยดีๆ หรือรู้ข้อมูลที่ลับสุดยอดหรือยิ่งใหญ่อะไรหรอกนะครับ แต่หมายถึงความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ Atomy ต่างหากครับ ต่อให้จบมหาลัยโซหรือฮาร์วาร์ดก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจ Atomy หรอกนะครับ ถ้างั้น ถ้าคุณอยากจะให้ partner ของคุณเป็น leader เนี่ย โดยไม่ขึ้นอยู่กับการศึกษาหรือสถานะทางสังคม คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจ Atomy ให้เยอะครับ ส่วนข้อ 2 ลักษณะอุปนิสัย character ข้อแรกคือ knowledge and wisdom ส่วนข้อนี้คือ character ครับ ไม่ได้เป็นคนที่นิสัยน่าเคารพเท่าไหร่ และจะไปมีอิทธิพลกับใครได้จะนำใครได้ ไม่มีวิธีอื่นเลยครับ นอกจากการศึกษา 3 ด้านด้านสติปัญญาจิตใจและร่างกายนั่นเองนะครับ และหวังว่าทุกคนจะทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ